อันนี้
แย่ยังไง
ค่ะเมื่อก่อน
เริ่มพูดไม่เก่ง
ก่อนที่ทานโกเลจินคุณป้ามีอาการเป็นอะไรคะเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดขา ปวด
ปวดขาเสียงดัง ปวดขาใช่ไหมคะ
ดังๆเลย
เดินไม่ไหว
แล้ว เป็นยังไงบ้างเดิน
เดี๋ยวนี้หายแล้ว
อ๋อแล้วทานทำไมถึงตัดสินใจเริ่มทานโกเลจินคะมีคนใครไปแนะนำอ๋อคุณพี่ผู้ชายไปแนะนำให้ทานเม็ดแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
นอนหลับ
อ๋อนอนหลับดีหลับลึกใช่ไหมคะแล้วทานประมาณหนึ่งครั้งทานกี่เม็ดคะ อ๋อ1 เม็ดโอ้1 เม็ดก็เห็นผลแล้วใช่ไหมคะก็เริ่มนอนหลับก่อนก็เริ่มแล้วการที่ปวดขานี่อาการดีขึ้นไหมคะ1 เม็ด อ๋อดีขึ้นเลยอ๋อตอนนี้ทานมาทั้งหมด
สาม
3 กล่องแล้วนะคะก็คือยาไม่ได้ไปหาคุณหมอไม่ได้อะไรเลยทานอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
หายหมดแล้วเป็น
อ๋อ
ปวดหัวก็หายความดัน
อ๋อ อ๋อดีมากๆเลย
แล้วเลือดออกหู
เลือดออกหูด้วยอ๋อ
ก็หายแล้ว ปวดหัว
อ๋อปวดหัวจนเลือดออกหูเลยอ๋อ
เคยเป็นเยื่อสมองอักเสบ เคยเป็นเยื่อสมองอักเสบ
คือตอนนี้หายไปเลยไม่ได้ไปหาหมอที่ไหนทานตัวนี้ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อดีมากๆเลยอันนี้คือประสบการณ์จริง
มีก่อนที่จะทานโคลลาเจนในช่วงนี้ก็เคยไปรักษาไปแล้วก็ขึ้นรถลงรถขึ้นเองลงเองไม่ได้ ต้องมี
อ๋อ
ไม่ได้
คนช่วยพยุงขึ้นพยุงลงหาม
ต้องดึงขึ้นดึงลงขึ้นอย่างเงี้ย
ขึ้นลงรถ
อ๋อต้องหามเลย
แต่
เดี๋ยวนี้ขึ้นลงได้แล้ว
พอกินโคลลาเจนแล้วล่าสุดเนี่ยไปกฐินพระป่าลอย
อ๋อ
ขึ้นลงเองได้
เป็นไงบ้างคะให้พี่เขาช่วยแนะนำว่า
ขึ้นลงเองได้
ขึ้นลงเองไม่
รถ
คือ
ได้
บัส
ขึ้นลงบันไดขึ้นลงรถบัสบันไดใช่ไหมคะขึ้นลง
ใช่
แต่ก่อนมันคนต้องดึงขึ้น
เองหลังจากทานโคลลาเจน อ๋อ
เมื่อก่อนต้องมีคนช่วยดึงขึ้น
ช่วยดึงขึ้น
อันนี้ก็คือเห็นผลจากผลิตภัณฑ์โคลลาเจนที่เป็นคือไม่ใช่ธรรมดาเป็นแบบสุดยอดเลยชั้นเลิศเลยของที่อาจารย์จะใส่ไปตอนนี้คือมี7สิ่งมหัศจรรย์แต่ว่าในอนาคตจะเพิ่มอีกเป็น9สิ่งอย่างที่เขาบอกค่ะ9สิ่งมหัศจรรย์ที่ดูแล้วกันว่ามันจะขนาดไหนแล้วก็เป้าหมายของคุณป้าเป็นยังไงบ้างคะ
หาย
ถ้าสมมติเราทานแล้วเราหายเราอยากจะบอกคนที่เรารู้จักเรารักไหม อย่างคนที่แบบว่ามีอาการแบบปวดเมื่อยเหมือนอย่างเราเนี้ยค่ะเหมือนเป็นคือเราบอกเราก็ได้บุญเลยเนาะก็คือว่าเราจะบอกไหมบอกต่อไหมเราคิดว่าถ้าเกิดเราหาย ก็เป้าหมายคือว่าถ้าเกิดว่าหายแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณป้าก็อยากจะบอกต่อนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีผลิตภัณฑ์ที่ดี เราก็จะบอกต่อคนอื่นได้นะคะ ก็ขอบคุณคุณป้ามากนะคะ